แงนแงน พี่น้อง แกงหน่อไม้ หน่อไม้กิมซุงเด้อพี่น้อง อันซื้อเพิ่นหั้นแหละ <laughs> บ่ได้ไปหาเอาดอก เฮาบ่ได้ปลูกเนาะ ซื้อเพิ่นมาสามหน่อใหญ่ๆ ก็สิกินบ่เบิดแล้วนี่ก็ได้ นั่นแหละ ก็สิมาแกงเด้อ เมนูยอดฮิตใหม่อีกแล้ว <laughs> บ่ได้แกงโดนแล้วเนาะ หน่อไม้ก็ได้ ของมัก บ่ได้กินโดนละ มา แกงใส่กระดูกหมูนำพี่น้องนี่ ใส่ซี่โครงหมู จั่งนัว แกะก่อน ต้มให้เพิ่นจืดก่อนเนาะ อ่อน อ่อนคัก พี่น้อง เฮาอันจัก <laughs> สิงงเลยกับคำเว้าข้อยนะ จัก อันนี้ลาวเพิ่นเอิ้นจักหน่อไม้เด้อพี่น้อง แบบนี้นะ เฮาอันฝานหั้นแหละ ฝานเป็นเปียงบางๆ แต่ลาวเอิ้นจัก ต้มเด้อพี่น้องบัดนี้ ต้มให้จืดก่อนจั่งมาแกง ควันพี่น้อง มาตำข้าวเบือนำบัดนี้ อันหน่อไม้จืดแล้วโว้ย ควัน ตำข้าวเบือเอาเผ็ดๆ จนหูฉีก <laughs> คนกินนำบ่ได้ <laughs> ใหญ่อันนี้โพดเหลือหลาย ผีปอบหมากเผ็ด มาใส่น้ำยานาง ใส่เบิดเลย ใส่ลูกโดดนี่ ลอยลงล่องแล่งๆ อยู่นี่ ย้านมันบ่เผ็ดก็กลับเอาโลด แล้วก็ละลายกับน้ำข้าวเบือ ให้เพิ่นเป็นเนื้อเดียวกัน จั่งไปลงหม้อ ไปบัดนี้ เทน้ำขมเพิ่นออก พี่น้อง ใส่น้ำยานางกับข้าวเบือที่เฮาละลายใส่กันไว้ แกงบัดทีนี้ ใส่น้ำเพิ่มจักหน่อย เพราะว่าสิใส่กระดูกหมู เผื่อมันแห้ง มาพี่น้องปรุงเนาะ ใส่ปลาแดกสองแบบ <laughs> ใส่ขวด ปลาแดกขวดกับปลาแดกอันดิบ ใส่แป้งนัว สูตรสาวเพียว <laughs> ใส่น้ำตาลเนาะ โอ้ย ใส่มันกลมกล่อมนะ เฮาบ่ได้ใส่มันหวานดอก เพราะมันหวานอยู่แล้ว เฮาใส่แบบบ่ได้ใส่หลาย ใส่น้อย นี่ ของโปรด ต้องใส่ปลาแดกดิบนำนะ แกงหน่อไม้ บ่ซั้นมันบ่หอม พี่น้องขออภัยเด้อ มื้อนี้แดดส่องหน้ากัน <laughs> เบิ่งก็บ่ค่อยคักปานใด มาพี่น้อง ใส่กระดูกหมูลงไป ใส่เพื่อเอาความนัวมันนะ <laughs> บ่ต้องใส่หลายดอก เอาวิญญาณใส่เอา ใส่หลายก็บ่ค่อยกินนะ กินแต่หน่อไม้ ใส่มันนัว พี่น้องใส่อันนี้ หมากอึหมากบวบ เห็ดหูหนู <coughs> นี่พี่น้อง ใส่ลงไปเลย นี่แดดส่องหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งยากนะ ขออภัยแหน่เด้อ โอ้ย แกงหม้อใหญ่อีกแล้ว แกงเพื่อพี่เพื่อน้อง คนมีน้ำใจ เฮ้อ มา บัดนี้สุดท้ายและท้ายสุด ใส่ผักนางแยะหอมๆ ลงไป โอ้ย น้ำไปใสแล้วหัวหน้า น้ำคือหายเบิดละ <laughs> เครื่องสุกๆ พุ้นนะ กระดูกหมูเปื่อยแล้วเด้อพี่น้องนี่ จนล้นเนาะบัดนี้ ใส่กระดูกหมูจั่งนัว โอ้ย หอม มาเด้อพี่น้อง แล้วล่ะ มา ข้าหิวแกงหน่อไม้ เฮาบ่ได้กินโดนแล้วเด้ โดนเติบ <laughs> ค่าหน่อไม้เบิดนี่โว้ย ซื้อเพิ่นนี่กะ ยามแล้งก็อยากแพงแน่เด้พี่น้อง ยามแล้งนะ เพราะว่ามันหากินยาก แล้วเพิ่นก็ปลูกเอาเนาะ คือว่าล่ะ ค่าปุ๋ยค่าน้ำเพิ่น มันก็แพงจักหน่อยล่ะ ฮ้อน มาพี่น้อง แล้วล่ะ แกงหน่อไม้ ใส่กระดูกหมูนัวดี และใส่ปลาดุกแฮงแซ่บ ใส่ปลาดุกมันจะมันเนาะ ไม่ใครเคยนะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกกับใส่กระดูกหมู แซ่บเด้อพี่น้อง เอ้า ข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ดี <laughs> ข้าวเจ้าข้าวก้อย ได้หมด ถ้าสดชื่น อะไรพี่น้องมาเด้อ กินนำกัน ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศเนาะ เอา มื้อนี้พามาแกงหน่อไม้แซ่บๆ นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี